สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนูถั่วพูผัดไข่นะครับ อันดับแรกเราก็นำถั่วพูไปล้างก่อน แล้วเราก็มาหักถั่วพูให้เป็นชิ้นนะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถั่วพูสำหรับเตรียมไว้ผัดใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดกันเลยนะครับ มาผัดถั่วพูใส่ไข่กันเลยนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่ถั่วพูของเรานะครับผม กรอบๆ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็ไข่ อ้อ พริกด้วย ต้องใส่พริกด้วย แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะครับ ผัดกระเทียมกับพริกให้หอมๆนะครับ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ให้พริกมันกรอบก่อน พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ น้ำมันเยอะเลย นี่ครับ ใส่ถั่วพูลงไปเลยนะครับ ก็ปรุงเลยนะครับผม น้ำปลา ด้วยชูรสนะครับ ใส่หลาย ใส่หลาย ปรุงรสนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับ ตามด้วย ก็ใส่ ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ พริกไทยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ ถั่วพูผัดไข่นะครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะครับ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลย ครับ มันต้องเกรียมๆหน่อยถึงจะอร่อยนะครับ โอเค ถั่วพูผัดไข่นะครับ หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวไปกินกับข้าวร้อนๆนะครับผม นี่นะครับ ผัดถั่วพูนะครับ อร่อย ดีเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ